นะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับและขอให้ได้สิ่งที่ตัวเอง
ค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
หวังทุกอย่างเลยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วย Happy New Year
มาร่วมงานวันนี้ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ งานก็คือแบบว่าน่ารักแล้วก็มีดาราศิลปินเต็มไปหมดเลย ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ
เออคุณมุกได้เดิน
อือหือ
ดูของรอบๆได้ช้อปปิ้งบ้างหรือยังคะ
เกือบจะช้อปปิ้งแล้วมีทั้งของกินอะไรต่างๆด้วยที่เราก็อยากช้อปปิ้งด้วยค่ะ
เออ
แต่ว่าค่ะวันนี้มาในนามของเอ่อโซวาซูแล้วก็เฮล่าค่ะ
อืม
ก็มีดูหลายๆอย่างที่แบบเป็นทั้ง skincare มีทั้งเครื่องสำอางที่อยากจะ F กลับไปเหมือนกัน <laughs> มีโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยวันนี้ค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามันมีระยะเวลาใช่ไหมเป็นช่วง
อืมใช่ค่ะในช่วง festive นี้ยังไงก็ทุกคนก็มาช้อปปิ้งที่
ค่ะ
Central Chidlom กันได้ค่ะ
อืม แล้วมีของขวัญให้ตัวเองหรือยังคะปีนี้
แต่ปีนี้คิดว่าจะซื้อ cushion ใหม่
เอ้
ที่นี่เลยอะไรเงี้ย
ย
<coughs> ขอโทษค่ะเสียง <laughs> ก็จะซื้อ cushion ใหม่แล้วก็เขามีแถมลิปด้วยอย่างเงี้ยค่ะในวันนี้อะไรเงี้ยค่ะของเฮล่าค่ะฝากด้วย
อ๋อ อืม
<laughs> เห็นไหมขายแบบเนียนๆ smooth smooth ไม่
เออเออขายขายของเออ
smooth
เออนี่ไงเขาบอกมีคนใช้เนี่ยเดี๋ยวมีเออ
<laughs> จริงเหรอคะ
นี่ไง
โซวาซูก็ดีค่ะตัว
เออ
First Care ค่ะนี่
อ่ะแล้วปีนี้คุณมุกจะไปเที่ยวไหนไหม
ปีนี้เหรอคะ
มีวางแผนไหมคะว่า
มีมีวางแผนเหมือนกันอาจจะมีอาจจะมีงานที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังเดี๋ยวเราต้องดูกันก่อนอาจจะเป็นช่วงเขาดาวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้จัดการยังงงอยู่เลยว่าเอ้ยงานไหนคะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ดูสายตาผู้จัดการ
ผู้จัดการว่าเออไปเหรออะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
เออ อาจจะไม่ได้เขาน์ดาวน์ในประเทศ
อาจอาจจะค่ะเพราะว่าปีที่แล้วมุกก็เขาดาวน์ที่เกาหลีไปเจออากาศหนาวซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ซึ่งโดยปกติถ้าเป็นช่วงเทศกาลแบบนี้คือมุกน่าจะแบบ ไป
ส่วนใหญ่ก็จะไปไปไปกับเพื่อนนั่นแหละค่ะไปกับพวกแก๊งแบบ เมื่อที่เมื่อก่อนแก๊งแกมมี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบจะไปเที่ยวด้วยกันตอนช่วงสิ้นปีพวกไปหาหิมะไป
อ่าอ่าอ่า
อืม
หาแบบความความหนาวความลำบากให้เข้าตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือคืออยู่สบายแบบเอ้ยบางคนเขาบอกว่าแบบเขาดาวน์อยากนอนอยู่บ้านช่วงเทศกาลอยากนอนอยู่บ้านไม่
ค่ะ ไม่ไม่จริงเราไม่เคยสบายเลยสักปีมันมีปีหนึ่งไปกับพี่เตพี่นิวก็ไปภูฏานเหนื่อยขึ้นเขาอะไรเงี้ยค่ะปีที่แล้วไปกับบุญสุดยอดเนี้ยค่ะก็จะไปแบบ
เออ อืม
หิมะแบบไปซัปโปโรแบบต้อง ขับรถแล้วก็ต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรต้อง clean กระจกข้างหน้ารถทุกวันเพราะว่าหิมะมันเกาะอย่างเงี้ยเออก็สนุก
ทำไมมุกไม่อยากอยู่สบายสบายบ้างเหรอเออแบบเขาดาวน์แบบสบายสบายเหมือน
เออ
เออ
รู้สึกว่าบางทีการไปลำบากกับเพื่อนมันตลกดี
มันมี moment เนาะเออ
<laughs> เพื่อนตลก ใช่มันได้ได้แบบมันได้มันได้แบบ เหมือนเหมือนมัน feel good เพราะว่าเราตลกเพื่อนอะไรเงี้ยเราเราเองก็ตลก
แต่แต่แต่นะโม moment นั้นเราตลกไหมหรือว่าโม
moment นั้นเครียดนะ
เครียด
มันมีปีที่ไปขึ้นขึ้นเขากับพี่เตพี่นิวอะคือร้องไห้เลยอะ
เออ
เอาเหรอ
อยู่กับผู้ชายดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ใช่ แต่จริงๆอยู่อยู่เองก็ดีอยู่แล้วค่ะไม่รู้จะไป
แล้วปีปีนี้มีไหมเพราะว่าปีที่แล้วก็เออแก๊งนั้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเออ
<laughs> ลำบาก บุญใช่
ยอดแซมมี่ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดา <laughs> แก๊งนั้นก็วุ่นวายเลยค่ะก็ก็ปีนี้คุยอยู่เหมือนกันค่ะเกาหลีเนี่ยน่าจะไปกับบุญเนี่ยแหละค่ะใช่
เราไม่เข็ด
คือเราโดนล็อกตัว
โดนหลอกตัว
<laughs> ใช่คือคือเขาบอกว่าไม่มีอีมุกไม่ได้เขาบอกงี้
ทำไมล่ะ
<laughs> บอกว่ามันไม่มีตัวที่ ทำให้ดูลำบากเลยอ่ะคือเพื่อนเพื่อนบอกว่าเวลาที่ไปในที่ที่มันลำบากใช่ป่ะคะแต่ถ้าไม่ไม่มีใครลำบากเลยไม่ตลก
อืม
ต้องมีคนที่ล้ม ซึ่งมันเป็นเรา
เดี๋ยวนะเขารู้ไหมว่าเออเราเป็นแบบเออ นางเอกหน้าทะนุถนอม
ใช่เขาไม่มันไม่เห็นอย่างนั้นหรอกค่ะพี่บุญเรียกมุกว่าอีแก่ตลอดใช่เรียกว่าเพราะว่ามุกแกแบบขี้หนาวแล้วมุกก็เป็นคนทรงตัวไม่เก่งในในหิมะอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนเดียวที่ล้ม
มุกแต่มุกเลือกไปแต่แต่ละประเทศที่มันหนาวมากเลยนะ
มุกไม่ได้อยากไป <laughs> มุกไม่ได้เป็นคนเลือกอะแล้วเพื่อนเพื่อน
เหมือนมุกโดนเหมือนมุกโดนบังคับ
ก็เหมือนว่าเพื่อนเรามีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วมันอยากจะไปไหนเราก็อาจจะต้องไปแล้วเราเราเราต้องแบบต้องคีปไว้มันมีน้อย
ส่วนใหญ่คือจะตามใจเพื่อน
ตามใจเพื่อนแล้วคืออีแก๊งนี้มันชอบอะไรหนาวๆชอบมากแบบชอบหิมะอะไรอย่างเงี้ยมาก
มีมีอะไรอยากบอกไหมแบบบอกเพื่อนไหมว่าเออฉันไม่ได้ชอบอากาศหนาวขนาดนั้น
คือบอกตลอด <laughs> เหมือนแบบส่งพูดไปก็ไม่ได้รับฟังอะไรมุกเท่าไหร่อย่างเงี้ย
คือถ้ามุกจะไม่ไปเลยมุกต้องเลิกคบเลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่คือคิดว่าต้องคิดว่าต้องบล็อกอะค่ะ
เออ
ก็ต้อง unfollow บล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะ
เคยบอกไหมบอกว่าเนี่ยถ้าทำฉันแบบนี้ฉันจะไม่ไปแล้วนะ
ใช่เพราะว่า เพราะว่าถึงมันถึงมันไม่ไปแล้วมันก็โทรมาถึงมันไม่ไปถึงมุกไม่ไปมันก็จองให้อย่างเงี้ย <laughs> จองให้แบบมึงโอนมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มีหน้าที่จ่ายเงินอย่างเดียว
ใช่
เออมุกมีอะไรอยากบอกเพื่อนแก๊งนี้ไหม
ไม่ไม่
ไอ้ที่ผ่านมาหนึ่งปีเออตั้งแต่ตอนแบบพาเราเออ
ใช่ไม่ไม่อยากคุย <laughs> เราเล่น
ไม่อยากคุยกับเพื่อนเลยเหรอ่ะ
ไม่อยากไม่อยากคบ <laughs> เราเล่นเราเล่น สนุกดีค่ะอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละมัน
อืม
เป็นแบบพวกสูงอายุเนาะสามสาม เมื่อก่อนอยู่แกรมมี่จะถือว่าเป็นสูงอายุแล้วของแกรมมี่ค่ะประมาณยี่สิบอายุยี่สิบเก้า
ไม่แต่ตอนนั้นมุกมุกคือน้องน้อยไงตอนสมัยก่อนเออ
เคย นี่ไงเฮียพุทธอยู่นี่ เอ
เออ
อ
เออยังไงล่ะแล้วตอนนี้ล่ะ
นี่ ตอนนี้ก็เป็นเฮียพุทธก็เป็นคุณพ่อมุกก็เริ่มเป็นคุณน้า
เออ
<laughs> ก็ก็เริ่มก็เริ่มโตขึ้นค่ะก็ตลกดีค่ะตลกดี
แปลว่าจริงๆมุกเป็นคนตามใจเพื่อนเหมือนกัน
เป็นคนติดเพื่อน
เออเออ
คนตามใจเพื่อนแล้วก็เป็นคนที่แบบเพื่อนไปไหนไปไปด้วย แล้วยิ่งเป็นแก๊งแก๊งพวกนี้มัน เขาก็ใจกับเราเราก็ใจกับเขาอย่างเงี้ยแหละ
อืมก็ปีนี้ก็คือตามหามุกได้จากบุญไป
ใช่เดี๋ยว
บุญสุดยอดแก๊งเดิมปะ
ใช่เดี๋ยวไลฟ์ให้ทุกคนดูเซตเดิม
เออไร้ความลำบากรอติดตามได้เลย
ใช่เดี๋ยวไลฟ์ให้ทุกคนดูใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ฝากด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เออ